ส่งงานครับ Civic FD ล้อ 17 นะครับ คันนี้มีท่อใบหนึ่งนะครับ หัวฉีดเดิม นะฮะ คันนี้มาจัดโปร 5,000 ครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ คันนี้มีเฮสซิ่งด้วยนะ ลืมบอกไป นะครับ โอเค ก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF ไวแมนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ใช่จูน5นาที10นาทีเสร็จมีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะ โอเค คันนี้ ตอนแรกตั้งใจจะเข้ามา remap ฮะ แต่ว่าพี่เจ้าของแจ้งว่า เพิ่งรับรถมือสองมาได้สักพัก ก็เลยแนะนำให้ทำชุดโปร 5,000 ดีกว่า เหมือนเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับ พี่เจ้าของใหม่ไปเลยนะฮะ โอเค เหมือนเดิมฮะ จูนแล้ว ตั้งวาล์วทุก 50,000 โลนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เกียร์ดีนะฮะ เปิดแอร์นะครับไป ล้อ 17 นะครับ มีเฮสซิ่ง มีปลายท่อ นะฮะ เกียร์ออโต้ คนเรามันเป็นอย่างนี้ พอรถจะมาต้องจะออก อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะฮะ ลองดูครับ อัตราเร่งแตกต่างจากรถท่านยังไง มีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ คันนี้มีเฮสซิ่งด้วยนะ มีปลายท่อนะครับ ล้อ 17 หัวฉีดเดิม น้ำมัน E20 นะฮะ โอเค ก็ พีจูนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะฮะ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ ชุดสำคัญที่ทำทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7รับเฉพาะแต่งานจูนนะฮะ แล้วก็พีจูนนอกสถานที่นะครับ ไกลๆไปหมดนะฮะ ต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะฮะ แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda นะครับ ก็เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะฮะ โอเค พอจะทำความเร็วได้ไหมอ่ะเขาก็ขวางอ่ะ เอาไงดี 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 จะตัดจบคลิปหรือยังไงดี แค่เขี่ยก็มาแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลองวนดู นะครับ แต่ตั้งนานพี่ไม่หลบ สักครู่ฮะ สาธุนะครับ โอ้รถมาเพียบเลย ตรงนี้น่าจะมีฟรีทิ้งบ้างนะครับเพราะว่าทางไม่ดีนะฮะเดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่ง นะครับ ไป นะ บอกเกียร์นุ่มด้วยไม่ห้อยด้วย อ่ะพอโอเค ส่งงานครับ FD 1800นะครับเกียร์ออโต้ โปร 5,000 จูนน้ำมัน E20 ล้อ 17 ท่อใบหนึ่งมีเฮสซิ่งเกียร์ออโต้ขอบคุณครับ